สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารัตพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี พิจิกนะครับผมในเดือน สิงหาคมพ.ศ. 2567 นะครับผมก็เริ่มเปิดไพ่เลย ไพ่ที่จับได้ครั้งนี้ได้เดวิล อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นไพ่ที่ไม่ดีนะ Devil บางทีเห็นแล้วมันก็หลอนเลยนะ แต่จริงๆแล้วจะบอกว่า Devil มันหมายถึง ไอ้นี่ ความปรารถนาอย่างแรงกล้าหรือแรงทะเยอทะยานซึ่งถามว่าเราทำนายพื้นดวงราศีพิจิกมันก็ชัดเจนอะชัดเจนเลยสำหรับได้ Devil ว่าคือความทะเยอทะยานราศีพิจิก บางทีจะบอกว่าราศีพิจิกเป็นราศีที่ลึกลับ บางทีคิดอะไรอยู่ในใจเนี่ยหรือว่าคิดแค้นใครคิดโกรธใครแต่คนจริงไม่ค่อยไปแค้นใครก่อนหรอกมีแต่คนมาทำร้ายแล้วค่อยแค้นกลับ หรือบางทีฝังใจมากๆว่าคนนี้มันชั่วคนนี้มันเลว แล้วบางทีก็เก็บไว้ในใจไม่โจมตีไปตรงๆถึงได้ Devil ไงเพราะความเก็บกดความคิดความแค้นมันก็ได้ Devil เหมือนกัน แต่จริงๆแล้วจะบอกว่าถ้าคนที่โดนโจมตีแล้วกลับโจมตีกลับไปดื้อๆบางทีแพ้ทุกราย ก็คือไอ้คนโจมตีกลับอะแพ้ทุกรายเพราะบางทีก็โดนติดกับดักเขาคนนั้น เพราะฉะนั้นจึงบอกว่า Devil จริงๆนี่คือความทะเยอทะยานความปรารถนาความทะเยอทะยานความอะไรพวกนี้ความอยาก เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าบุรุษหรือว่าสตรีผู้ใดไม่มีสิ่งนี้ ก็ไปบวชไปอยู่แบบธรรมะแล้วก็ เข้าป่าเข้ารกเข้าพงแล้วก็จบชีวิตแค่นั้นแหละแล้วก็บางทีอาจจะบรรลุ นิพพานหรือบางทีก็อาจจะ ไม่บรรลุแล้วก็ <laughs> ผมไม่อยากพูดนะก็คือไม่เอาอะไรเลยก็ประมาณนั้นแต่ไพ่ใบนี้ทำให้เราอยู่ทั้งโลกได้เพราะมันคือโลกียธรรม ถ้าคุณต้องการอยู่ในโลกียธรรมไพ่ใบนี้ตอบโจทย์เลยแหละแต่อย่าไปเข้าใจผิดว่าโลกียะคือพวกหมกมุ่นพวกแบบ เอาทางเพศอะไรอย่างนี้นะนั่นคือความหมายที่ส่วนใหญ่ธรรมะปกติแปลกันผิดไพ่ใบนี้คือความทะเยอทะยานซึ่งมนุษย์ทุกคนต้องมีความทะเยอทะยานถ้าไม่มีความทะเยอทะยานโลกนี้จะคงอยู่ไม่ได้ ไพ่นี้จึงมีความสำคัญอย่างมาก ซึ่งตรงกับราศีพิจิกยังไงเดี๋ยวจะพูดไพ่ใบนี้คือ5เดือนหรือ4เดือน3เดือนอะไรแล้วแต่ก่อนก็คืออดีตก่อนที่จะถึง เดือนสิงหาก็คืออาจจะสัก3เดือนก็ได้2เดือนก็ได้คือสิ่งที่ก่อนที่จะถึงเดือนสิงหาแต่ไพ่ใบที่2คือสิงหาคมหรือที่เราจะดูปัจจุบันไพ่ใบที่3คืออนาคตที่จะจากเดือนสิงหาคมเริ่มทำนายพื้นดวงลงมาในการทำนาย3ใบนี้ด้วยเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็จะเริ่มทำนายเลยนะครับ โอ้ยเก้าอี้มัน จริงๆแล้วจะบอกว่า ไพ่ใบนี้เนี่ยถ้าเราทำนายถึงพื้นดวงราศีพิจิก ราศีพิจิกเนี่ยจะบอกว่า ติดอะไรไพ่ใบนี้เนี่ยไม่ใช่หมายถึงติดอะไรพวกที่แบบว่าความจริงติดได้หมดนะติดเกมติด หญิงติดแต่อย่าเข้าใจผิดนะติดเกมติดหญิง ติด <laughs> อะไรดีอะติด <laughs> หรือบางทีติดในธรรมะก็ได้ติดในอะไรบางอย่างรูปรสกลิ่นเสียงอะไรผมพูดง่ายๆแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเจาะลึกไปเดี๋ยวจะเป็นคำไม่ดีคำหยาบอีกก็เลยจะบอกว่าติดได้หมดอะไรบางอย่างที่คุณหลงจนโงหัวไม่ขึ้นหรือหลงพอประมาณแต่ก็คือความติดนั่นเองบางคนแต่การติดเนี่ยต้องดูด้วยว่าติดในกรณีแบบไหนถ้าติดแบบติดเกมจัดๆเลยแบบคลั่งไคล้เป็น เหมือนกับว่าเป็น พวกที่ติดจัดๆเลยติดเกมอ่ะ ก็จะเอาปืนไปไล่อะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าติดในทางที่ดีเช่นติดธรรมะ หรือว่าติดพอประมาณ พอใช้ให้มันเป็นประโยชน์ได้ซึ่งราศีพิจิกจะเป็นแบบนี้ พอติดเป็นพอแบบพอธรรมเนียมอ่ะใช้มันให้เป็นประโยชน์ ตรงนี้ก็จะเป็นผลประโยชน์ในทางที่ดี แต่ ถ้าเกิดคุณไปติด อบายมุข ยังไงก็ไม่ดีจึงบอกว่าความติดพอประมาณ สมมติว่าคุณติดในความเจริญคืออะไรติดในความเจริญในที่นี้ก็หมายถึงคุณติดเพื่อแบบว่าเราอยากทะเยอทะยานเพื่อที่จะ ให้เราก้าวหน้าและเจริญขึ้นเรื่อยๆก็คือหมายถึงว่าเราการติดมันแปลได้อย่างหนึ่งคือการโฟกัส อย่างที่เราโฟกัสถึงความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตว่าฉันต้องทำแบบนี้ให้ประสบความสำเร็จฉันเอาไอดอลคนนี้มาเป็นอะไรยังไง นั่นแหละคือไพ่ใบนี้คือความหมายที่ตอบโจทย์และหมายถึงว่าราศีพิจิกยัง เป็นคนที่ ชอบที่จะไขว่คว้าและเรียนรู้ และอย่างหนึ่งคือ ไพ่ใบนี้ ถ้าเราพูด มันหมายถึงสิ่งที่ความเจริญทางโลกความเจริญทางวัตถุ หมายถึงว่า ผู้ชายกับผู้หญิงคนนี้ถามว่าเขามีอะไรกันเขาก็ นี่ไง มีไอ้นั่นอ่ะ ก็พูดตรงๆเลยเดี๋ยวพูดบ้างเดี๋ยวโดนบล็อก จึงบอกว่าเขามีไอ้นั่นแล้วก็มีบุตรสืบพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าราศีพิจิกเนี่ยเกิดมาเพื่อทำประโยชน์ให้กับโลกนี้ หมายถึงว่าแต่ทำไมเขาถึงว่าการทำประโยชน์มันถึงได้ไพ่เดวิลก็เพราะว่า ถ้าเกิดมนุษย์กับคนจริงการทำประโยชน์ให้กับโลกนี้อย่างที่เป็นเห็นเป็นรูปธรรมเนี่ยก็คือผู้หญิงผู้ชายต้องมีอะไรกันแล้วก็ออกมาเป็นลูกนี่คือการทำประโยชน์ให้กับโลกนี้นะไม่ใช่การทำลายนะแต่บางคนบอกว่าจงปลงซะเถอะหรืออะไรยังไงอย่าไปมีอะไรสัมพันธ์อะไรเลยเพื่อให้จะดับชาติดับอะไรแล้วแต่อะไรบ้าบออะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วจะบอกว่าการที่คุณเนี่ย สร้างคุณูปการทางโลก ทางโลกจำเป็นต้องมีนะอย่าเข้าใจผิดนะคือจะบอกเป็นการทำเพื่อโลกใบนี้เช่นสมมติคุณทำให้10คนเนี่ยได้งานนี่คือการทำให้หลายคน10คนได้งาน100คนได้งานลูกหลานเกิดการจ้างงานเกิด action ในการที่แบบว่าทำให้คนเนี่ยพัฒนาตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆหลายคนนี่ขอเถียงเลยนะบอกว่าหลายคนบอกว่าเราไปบวชเราไปธรรมะเราไปอะไรยังไง ถ้าคุณไม่เอาธรรมะตรงนั้นกลับมาใช้ประโยชน์หรือทำให้คนรู้ธรรมะเยอะๆแล้วพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆจบครับเพราะฉะนั้นจะบอกว่าไพ่นี้คือการบางทีมันดูเหมือนเป็นกิเลสแต่จริงๆแล้วจะบอกว่าเป็นการที่ทำให้โลกใบนี้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆผมจะบอกว่าบางอย่างโลกใบนี้มันมีสองอย่างคือขาวกับดำแม้แต่โลกียธรรมหรือโลกุตตรธรรมมันต้องหมายถึงแบบนี้เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าราศีพิจิกถ้าเราเข้าเรื่องเลยก็คือต้อง มาทางโลกียธรรมถ้าใครไปทางโลกุตตรธรรมก็ทำให้โลกุตตรธรรมเนี่ย มันเจริญขึ้นเรื่อยๆเช่นการสร้างบำรุงทำนุบำรุงศาสนาแต่ถ้าโลกุตตรธรรมจ๋ามันก็ออกไปทางไอ้นั่นเลย ก็อันนี้ก็คือ แล้วแต่นะ จริงๆไพ่ใบนี้ก็คือถ้าคุณยิ่งทำประโยชน์สร้างความสุขทำให้คนอิ่มหมีพีมันอยู่ดีกินดีเลี้ยงดูพ่อแม่ให้พ่อแม่มีความสุขราศีพิจิกเจริญเอาเจริญเอาครับ ถ้าราศีพิจิกเนี่ยผมจะบอกว่า มันหมายถึงราศีพิจิกเนี่ยเป็นราศีที่เป็นแมงป่อง แมงป่องนี่ความจริงถ้ามันจะต่อย มันเอาจริงนะแต่ถ้าไม่มีใครอย่างที่ผมพูดไปตอนแรกว่าถ้าไม่มีใครไปยุ่งกับมันมันก็ไม่ทำ แมงป่องเป็นอย่างที่ผมเคยพูดไปหลายๆคลิปว่า จริงๆแล้วตัวมันมีค่ามากแม้แต่การเอาทั้งตัวไปกิน จริงๆแล้วแมงป่องเนี่ย ในประเทศจีนถือว่ามันมีค่าสูงสูงมากนะเพราะพิษแมงป่องที่เอามาเนี่ยสกัดออกมาได้นิดเดียวเองเอาไปทำยาแก้ถ้าที่ผมจำไม่ผิดก็คือเอาไปทำยาแก้อัมพฤกษ์อัมพาตเพราะว่าไอยาตรงนี้มันนิดเดียวได้ โตละเขาเรียกขนาดนี้เป็นโตล่า โตล่าก็คือขนาดนี้ถ้าเอาเป็นแกลลอนเนี่ยซื้อขายกันหลายแสนหลายล้านเพราะจึงบอกว่าตัวมันนิดนึงเนี่ยได้แค่ยามันแค่นี้เองจึงบอกว่าราศีพิจิกเนี่ยถ้าคุณไม่ทำคุณประโยชน์หรือความดีอะไรไงมันจะอยู่ยาก จึงบอกว่าเกิดมาส่วนใหญ่ผมเห็นราศีพิจิกเนี่ย ทำแต่อะไรใหญ่ๆคิดใหญ่ทำใหญ่จะบอกว่าคุณประโยชน์ที่คุณทำไม่ได้เล็กๆน้อยๆนะอย่างน้อยผมคาดเลยว่าราศีพิจิกต้องมีธุรกิจ มีอุตสาหกรรม ทำฟาร์มหรือบางทีก็อาจจะ มีโรงงานหรือบางทีก็อาจจะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำอะไรเป็นนักลงทุน คุณก็ต้องลงทุนในระดับที่มากพอสมควรมีต้องยุ่งกับเงินถุงเงินถังหมุนเงินจำนวนมหาศาลเลี้ยงลูกน้องจำนวนเยอะ นี่คือลักษณะของราศีพิจิก คนคิดใหญ่ทำใหญ่สรุปไพ่ใบนี้ง่ายๆคือคิดใหญ่ พอคิดใหญ่เสร็จคนอื่นต้องได้ประโยชน์ด้วยไม่ใช่ว่าคิดใหญ่แล้วคุณกอบเก็บเงินไว้คนเดียวก็แค่นี้ นี่คือพื้นดวงพูดไปแล้วพื้นอะไรต่างๆก็พูดไปแล้ว ราศีพิจิกผมจะบอกว่า ที่ผ่านมาเป็นไงเมื่อที่ผ่านมาไม่นาน คุณมีโปรเจกต์ที่จะทำอะไรใหญ่โต หรือการที่คุณถ้าเกิดสมมติว่าเอาแง่ดีก่อนนะแล้วจะพูดแง่ร้าย โปรเจกต์ที่จะทำอะไรใหญ่โตจริงๆแล้วจะบอกว่าไพ่ใบนี้หมายถึงการแต่งงานแบบกระทันหันก็ได้การที่แบบว่าจะมีสัมพันธ์ชัดเจนแบบกระทันหันเพราะไอ้นี้หมายถึง พูดตรงๆนะมันก็คือสัมพันธ์เรื่องไอ้เรื่องพวกนั้นแหละบางคนไม่มีแฟนเลยมานานสมมุตินะบางคนไม่มีแฟนเลยมานานบางคนเจอไพ่ Devil ขึ้นเนี่ย เกิดการที่แบบปิ๊งแวบแบบโอ้โหคนนี้ใช่เลยแต่ต้องดูด้วยว่าเขาเข้ามาในบริบทแบบไหนบางทีเรื่องของ SE อะไรพวกนั้นนะ ก็คือแบบต้องการที่จะใส่คุณอย่างเดียวเลยนั่นแหละ แล้วบางทีคุณก็ไม่ได้ใช่ย่อยนะเพราะว่าเขา เนี่ยอีตัวตรงกลางเนี่ยมันก็บังคับให้คุณเนี่ยหลงรักเขาเหมือนกันก็คือต่างงานสายฟ้าแลบหรือบางทีอาจจะไปมีอะไรพวกนั้นก่อน จึงบอกว่าก่อนแต่งไงก็คือให้ระวังเรื่องพวกนี้ดีไม่ได้บอกว่าจะเกิดขึ้นแน่นอนเพราะไพ่ใบนี้คือความทะเยอทะยาน มันหมายถึงว่าคุณมีไฟมีแรงกายมีอะไรบางอย่างที่จะไปลุกไปทำอะไรบางอย่างที่มันได้หมดเรื่องความรักเรื่องงานเรื่องเงินคุณมีความคิดที่จะต้องพัฒนาให้มันดีขึ้น แล้วก็พอคุณอยากจะให้มันดีขึ้นเสร็จคุณก็ ต้องก้าวหน้าต่อไปละมันหยุดไม่ได้แล้วพอเวลาที่อยากให้มันดีขึ้น อะไรเกิดขึ้นล่ะความรุ่งเรืองความเจริญไงไพ่ใบนี้ถึงทายแบบนี้แต่ถ้าถามว่าจะพบ สิ่งดีๆไหมลงทุนจะประสบความสำเร็จไหมมันอยู่ที่ว่าต้องพยายามต่อไป เพราะคุณมีแรงไฟอะไรต่างๆแต่ใบนี้คืออดีตที่ผ่านมาไม่นาน แต่มาดูไพ่ใบเดือนสิงหา เดือนสิงหานี่กอดเหรียญไว้แน่นเลยเดือนสิงหาจะบอกว่าต่อให้ได้ไพ่ Devil ต้องพัฒนามีความคิดอยากลุยอยากทำอะไรอยากทำอะไรเพื่อมวลชนหรือแม้แต่กระทั่งครอบครัวที่ว่าคุณต้องการให้ พัฒนาบางทีอาจจะเป็นองค์กรแต่ไพ่นี้ถามว่าดีไหมคือถ้าถามว่าองค์กรดีไหมหรือว่าบริษัทคุณการเงินการงานดีไหมดีครับ ดีแต่ไม่ใช่ไพ่ส่งเสริมเรื่องการเงินในทางที่ดีมากนะจะบอกว่าคุณจะมีไอเดียความคิดฉลาดฉลาดในการที่จะซิกแซกหรือว่าการที่จะแบบว่าซื้อถูกขายแพงอะไรยังไงมีไอเดียในการที่เพราะไพ่นี้ถามว่าถ้าเราทายว่าซื่อสัตย์สุจริตไหมมันออกจะไม่ค่อยซื่อสัตย์เพราะยังไงมันก็เป็น Devil นะครับผมคุณจะรู้วิธีการฉลับหรือซิกแซกในการที่จะทำธุรกิจถามว่าทำแล้วมันบาปไหมหรือว่าดีไหม อันนี้ก็จะบอกว่า แล้วแต่นะ ถามว่าบาปไหมดีไหมถ้าคุณทำแบบซิกแซกในทางที่ถูกต้องมันก็มีโดยที่ ไม่ผิดกฎหมายอย่างเช่นสมมติคุณไปซื้อ ของมาแต่คุณบวกกำไรเพิ่มเนี่ยคุณคิดว่าบาปไหมล่ะ ก็ถือว่าถูกต้องนะมันเป็นกลไกของวัฏจักรโลกอยู่แล้วว่ามันต้องมีผู้เสียเปรียบผู้ได้เปรียบเพียงแต่คุณเอาเงินที่คุณได้มาจากการทำมาหากินเนี่ยไปทำบุญก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ไพ่ใบที่สองคือ เนี่ยสิงหาคม การเงินยังมั่นคงอยู่ใบนี้ดูเหมือนว่าคนเครียดเรื่องการเงินอาจจะเครียดอาจจะซีเรียสว่าหารายได้ไม่ค่อยได้หรือคิดมากอะไรยังไงแต่การเงินของคุณโดยรวมก็ยังมั่นคงอยู่ ต่อไปไพ่เนี่ยสำคัญมาก อนาคตที่จะจากเดือนสิงหาคม รุ่งครับ จะบอกว่าไพ่ใบนี้ยังคิดมากเรื่องเงินบางคนต้องการลงทุนเพิ่ม ไพ่ใบนี้นะแต่ยังคิดมากอยู่ยังลงทุนอะไรบางอย่างยังไม่ใช่เวลาที่สมควรแต่ถัดจากเดือนสิงหาคมไปแล้ว บางทีคุณไม่ต้องทำอะไรเลย ยังคิดเรื่องมากยังคิดเรื่องการลงทุนอยู่คิดกังวลคิดอย่างงู้นอย่างนี้แต่พอถัดจากเดือนสิงหาคมเนี่ย โอ้โหงานพุ่งเข้ามาบางทีเครียดอยู่กังวลอยู่แต่บางทีพอถึงเวลาปุ๊บ งานพุ่งเข้ามาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยผมจะบอกว่า ยุคหน้า ไม่ใช่ยุคหน้าหรอกยุคเก้ายุคนี้มันถึงแล้วนะตั้งแต่ปีนี้ตั้งแต่ต้นปี มกราคมเนี่ย2567เนี่ย ราศีเกือบทุกราศี ไม่ว่าจะเป็นราศีเมษราศีตุลราศีพฤษภราศีอะไรต่างๆเนี่ยรวมถึงราศีพิจิกด้วยจะมีการเปลี่ยนแปลงและดีเลิศด้วยเพราะว่าราศีพฤษภกับราศีพิจิกเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงถามว่าถ้าใครยุคเก้ามันเป็นยุคของสิ่งที่มองไม่เห็น มองไม่เห็นก็พวกหมอดูพวกพลังงานพวกรวมถึงความเชื่อด้วยรวมถึงพวกเกี่ยวกับความรู้จิตวิญญาณอะไรพวกนี้และมันหมายถึงชื่อเสียงชื่อเสียงเป็นสิ่งที่จับต้องได้ไหมชื่อเสียงเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้เพราะใครทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชื่อเสียงเยอะเช่นดาราศิลปินหรือบางทีก็เป็นพวก เขาเรียกว่าอะไรนะยูทูบเบอร์พวกเน็ตไอดอลพวกอะไรพวกนี้จะมาแรงพวกอินฟลูเอนเซอร์พวกนี้จะมาแรงเพราะฉะนั้นใครที่ทำอะไรพวกนี้จะรุ่งเรืองถามว่าสินทรัพย์อะไรพวกนี้ก็เกี่ยวเหมือนกันสินทรัพย์ที่มองไม่เห็นถามว่าบางทีมันเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะสินทรัพย์ที่มองไม่เห็นเนี่ยพวก บิตอะไรพวกนั้นนะพวกบิตคอยอะไรพวกนี้ก็จะมา แต่ถามว่าทำไงถามว่าคนที่ทำงานวงในอะไรเกี่ยวกับพวกนี้หรือว่าทำงานที่อะไรต่างๆพวกนี้แต่ผมไม่ขอพูดนะว่ามันจะมาแบบไหนมายังไงเพราะว่า พูดมากไม่ดีจึงบอกว่าไพ่นี้คือสิ่งที่ผมพูดสั้นๆกันเลยกันอะไรที่เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณพวกที่มันเป็น slow life ก็จะมานะแต่ว่าอะไรที่มันมองไม่เห็นเนี่ย พวก จับอย่างเงี้ยเงินอากาศหรือเงินบนฟ้าพวกออนไลน์ก็จะมาเพราะฉะนั้นบางทีถ้าคุณเปลี่ยนตามมันก็จะดีต่อตัวคุณ ราศีพิจิกถ้าใครยังทำอะไรแบบเดิมๆเช่นสมมุตินะอันนี้สมมุติไม่ได้บอกไม่ได้ด่าใครไม่ได้พูดอะไรเปิดร้านโชห่วยแล้วยังยึดถือในระบบแบบเดิมๆเพราะเดี๋ยวนี้มันมีระบบ โอนตังหรือว่ามีระบบแบบ ที่มันแบบ รวดเร็วแล้วอ่ะจะบอกว่าบางทีบางคนยังโทรศัพท์ แบบเก่าๆ อะไรยังไงมันก็มีนะไม่ใช่คนเดี๋ยวนี้มันจะใช้แบบสมัยใหม่หมดแต่ถ้าเกิดคุณอยากให้พัฒนาตามยุคเปลี่ยนยุคก็ต้องเปลี่ยนตามนะครับผม ใครต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ใครต้องการดู ลายมือไพ่ยิปซีกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมผมทิ้งไลน์ดีไว้ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมก็ ดูลายมือไพ่ยิปซี2อย่างหรือจะดูโง่เฮงด้วย ผมดู3อย่างครับผมลายมือไพ่ยิปซีโง่เฮง3อย่างแต่ หรือจะดูอย่างใดหนึ่งก็ได้วิธีการดู ถามเข้ามาผมจะส่งไปให้แต่ว่าเวลาดูผมดูผ่านทางโทรไลน์ speakerphone สดๆ speakerphone ผ่านทางโทรไลน์นะครับผมให้ผมเป็นหมอดูให้ผมเป็นโค้ชให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวให้คุณผ่านทางโทรไลน์ speakerphone สดๆผ่านทางโทรไลน์นะครับผม มีวิธีหนึ่งคือ Line OA Line OA เป็นลิงก์ก็มันจะเป็นธุรกิจมากกว่า Line OA เป็นลิงก์ก็มีอะไรก็ speakerphone เหมือนกันผ่านทาง Line OA จะเป็นลิงก์ทักเข้ามาก็แค่ทักลิงก์เข้ามามันก็เข้ามาเลยผ่านทาง Line OA หรือถ้าจะเป็นผ่าน Line tharush256 ก็ได้นะครับผม2ช่องทาง Line OA กับ Line tharush256 นะครับผม มีวิธีหนึ่งคือถ้าหากใครที่ต้องการมาที่สำนักงานก็ขอ location ขอที่อยู่มาได้ที่สำนักงานสำนักงานเป็นแบบไหนก็ ทักเข้ามาลิงก์เหมือนทักเข้ามาลิงก์หรือว่าจะทักเข้ามาทาง เราไลน์ทศ6ก็ได้ขอรายละเอียดขอ location ถ้าต้องการมีลายมือให้ซีโงเฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบเต็มๆยาวๆกันไปเลยแบบปรึกษากันตัวตัวลายมือพี่ซีโงเฮงตัวเลขแต่ว่าเป็น ปรึกษาการเงินการงานโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยหรือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักสามารถปรึกษาได้ที่สำนักงานแบบ VIP ตัวเป็นๆยาวๆกันไปนะครับผมแบบยาวๆกันไปหรือจะเป็นแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจนกว่าเราจะชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานก็ได้นะครับผมมี2แบบ VIP กับแบบธรรมดา ผมดูให้คนมามากมายหลายตาแล้วนะครับผมว่าจะเป็น CEO ของเมืองไทยแบบระดับดังๆเจ้าของปากกาแบรนด์ดังของเมืองไทยที่เป็นเจ้าของเลยนะครับผมไม่ใช่แบบว่าเป็น CEO หรืออะไรนี่คือระดับเจ้าของเลยก็คือปากกานี้ถ้าเกิดผมพูดชื่อเนี่ยแต่ไม่รู้เขาจะให้พูดหรือเปล่าก็คือเป็น เจ้าของปากกาแบรนด์ดังคิดว่าหลายคนหรืออาจจะเกือบครึ่งค่อนประเทศนี่ต้องเคยใช้ปากกายี่ห้อนี้มา ตอนนั้นน่ะก็คือผมดูให้เขาใส่ซองให้ผมเกือบ 20,000 ก็คือได้เยอะ คือประมาณแล้วไม่ได้มีคนเดียว แล้วก็มีคนหนึ่งก็คืออันนี้ผมพูดประมาณนี้ได้บางทีผมด้วยคนระดับสูงมาเยอะแยะนะครับผมบางทีก็ได้ <laughs> พูดเท่านี้ดีกว่า จึงจะบอกว่าใครที่เห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมเยอะเป็นกำลังใจด้วยวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ